ทางเสือผ่าน
ราชินีนักบู๊นี่นักรัก
นั่นแหละ
ปีนขึ้นไปอยู่บนคอเขาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสอกเขาล็อกเขา
อันนี้นางเอกฆาตกร
ตอนแรกอ่ะหนูเคยเห็นรูปพี่บอมทำไมแบบหล่อจังพอมาร่วมงานจริงๆหนูก็แบบ
พี่ออฟนี่คือเจอตอนแรกไม่กล้าเข้ามาคุย
ว่างนี่คือเขาเต้น TikTok กัน
เออเออ หลังนี่หลังนี่โอเคอยู่ไหมมิ้นจริงป่ะเขาตัวติดกันจริงป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออธิบายก่อนได้ไหมคำว่าตัวติดกันเนี่ย
นี่ไง
ติดเรทแล้ว
มันต่อกันติดแล้วเนาะ
ใช่
ด้วยความที่
ต้องต่อกันติด
ไม่ไม่หมายถึงว่าการแสดงต่างๆเราเรานึกถึงเรื่องอะไรอะ
ไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นอะไรที่มันแปลก
โอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยยังไง
ไฟดับเลยคือ
ไฟดับ
สดๆบทไม่มี ตีสนิทห้าทุ่มครึ่งค่ะ